คืองง
ประสาทสัมผัสรับรู้เขาน่าจะเป็นคนละเผ่าพันธุ์กับเราอะ
คือเหมือนเขาอยู่คนละโลกกับเรานะ
ใช่ไง
เอาอะไรล่ะเศรษฐกิจดีตอนอะไรล่ะ Welcome to พี
Welcome to P Pim Channel
พิม Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับวองค่ะใน
สวัสดีครับทุกคนใน recap เพลงพ่อมึงพ่อ
พ่อมึงสิของ PARADIGM นะคะ
ใช่
คือเขาเอาอะไรที่แบบทันเหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองมานะคะในภาพ เอ็ม วี เนี่ยก็จะเป็นภาพทุกอย่างโล่งไปหมดโล่งจริงแถวๆเนี้ยที่เราชอบไปหลังไปข้างหลังเนี่ยตลาดเนี่ยถามว่าโล่งไหมมันก็มีปิดตัวไปบ้างแล้วก็ยำร้านยำอะที่บูมชอบกินบ่อยๆอะเขาส่งมาว่าแบบปิดก่อนนะคะถ้าแบบดีขึ้นก็จะกลับมาเปิดใหม่คือมันโดนทุกหย่อมย่ามันโดนทุกแหล่งจริงๆใช
อืม อืม หาของแดกโคตรยากด้วย
่
มันก็ไม่ได้หายากมากนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากออกไปปะออกไปแม่งก็เสียวสั่งแอปออนไลน์อ่ะ
ใช่
<laughs> ก็สั่งยากเหลือเกินแม่งไม่มีคนขับเออ
นี่เราถึงต้องแบบนี่ไงเราต้องมีแอลกอฮอล์พกติดตัวนี่หอมไหมหอมไหม
หอมมากครับ
เออนี่หอมอันนี้กลิ่นนี้หอมใครอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวตามดูคลิปต่อไปนะคะทุกคน
เพลงนี้แม่งเอาจริงโหตั้งแต่ชื่อว่ามีใครบ้างชื่อ rapper Liberate P อย่างเงี้ยคือถ้ามีชื่อนี้ผมรู้สึกว่ายังไงแม่งต้องดีและโหด Chom Chumkasian เนี้ยเหมือนกันดีและโหด Repaze T-BIGGEST GSUS two one Flow คือทุกคนแบบมีชื่อเหล่านี้อยู่มันก็โอเคแน่
อืม มาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเลยนะคะเพราะหกคนคือแน่นมากเป็นเป็น
ๆมาอะไรเนื้อนะ
มายำเนื้อ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยคนละอันกันหรือเปล่า
<laughs> มันเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ถ้าพวกมึงได้ยินเพลงนี้ก็ไปเรียกพ่อมาฟัง Liberate P นี่เป็นแบบทีวีอะเนาะแล้วข้างล่างก็เป็นเหมือนชื่อ Liberate Liberate แล้วก็เป็นราษฎรก็คือประชาชนทั่วไปนั่นเอง
อืม อืม เหมือนประชาชนออกข่าวอะสื่อไปสัมภาษณ์ประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ฟังไม่ได้ยากเพราะว่าฟังแล้วแบบว่าหือมึงหือมึงอย่างนี้เลยอะช่วงนี้กูร้อนว่ากูว่าไม่ใช่ที่อากาศวัคซีนมึงคุณภาพแต่มีแค่ธาตุไอสัตว์แค่อากาศเฮ้ยได้ดูอันนี้ว่ามันจะมีคลิปคลิปหนึ่งอะที่เขาบอกว่าผ่านนักข่าวเนี่ยยื่นไปถามอ่าได้เงินเยียวยาไหมครับเขารีบอย่างนี้เลยไอสัตว์พ่อมึงพูดเราเคยเราส่งให้เธอดูแล้วเออคือเหมือนแม่งกูไม่ได้ไอสัตว์แม่งมีเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดแบบนี้เลยกูว่าพวกมึงมาทำหน้าที่มาเป็นก็แค่เป็นกาฝากกูเหมือนจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันดีแต่ว่ากูตาฝาด
จริงเหรอไม่เคยดูเลย ใช่ไง
เอาอะไรล่ะเศรษฐกิจดีตอนอะไรล่ะ
ตาฝ่ายแทบเหมือนจะดีตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนจะดีอะครับแม่งเหี้ยหมดแล้วตอนเนี้ย
แม่ จริง แม่งบอกแม่งพร้อมว่ะแต่ทำไมกูเห็นแค่พร้อมเพย์คนป่วยแม่งล้นโรงพยาบาลคนตาดำๆทำไมมึงพร้อมเทพวกมึงมันทำจนเละระยำกูเลยบอกพวกมึงสักข้อหนึ่งมึงบอกรัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลนี้มึงไปบอกพ่อของมึงสิสัส
เออ ชอบท่อนสุดท้ายมากผมชอบคำว่าพ่อมึงสินะผมว่าการด่าเขาพ่อมึงเนี่ยแม่งดูสะใจเดีย
อ่า
แดกง่ายพ่อเนี่ยเหมือนเพลงผมครับใครไม่เคยฟังไปฟัง
บอกว่ารัฐบาลนี้แม่งดีที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่เขาพูดกันอะคือเหมือนเขาอยู่คนละโลกกับเรานะ
อืม เหมือนเขาไม่ได้รับรู้สิ่งที่เรารับรู้อะประสาทสัมผัสรับรู้เขาน่าจะเป็นคนละเผ่าพันธุ์กับเราอะ
คืองง อ่า ก็ที่พูดว่าแบบคนป่วยแม่งล้นโรงพยาบาลใช่ปะขอพูดกรณีหนึ่งคือน้องว่องน้องว่องเป็นโควิดซึ่งวันนั้น
เออน้องผมติดโควิด
ซึ่งวันนั้นเราช็อกกันมากเลยเฮ้ยทำไงดีวะอะไรที่มันมีทุกอย่างในเว็บให้ลงทะเบียนหรือโทรไปหาขนาดคนที่เคยติดโควิดอะส่ง contact มาให้น้องคนนี้แล้วนะคนนั้นเขายังไม่รับเลยเขายังแบบว่าเดี๋ยวติดต่อกลับเดี๋ยวติดต่อกลับคือมันล้นโรงพยาบาลมากจนมันไม่มีจริงๆกว่าจะได้คือแบบไม่ใช่เกี่ยวกับลงทะเบียนเลยอะก็คือเขาช่วยกันหาอีกทางหนึ่งอะแต่คือไม่ใช่ทางที่ระบบหน่วยงานต่างๆจริงๆเราเข้าใจของทางพวกเขานะเข้าใจนี่หมายถึงเข้าใจโรงพยาบาลนะแต่เราไม่เข้าใจการบริหารโอเคต่อไปท่านพี่ชมนะคะหน้าด้านหน้าทนไม่สนอะไรจิตใจมึงโคตรจะส้นตีนมึงเป็นมนุษย์หรือ ดี เอ็น เอ มึงมีตัวเหี้ยอยู่ในยีน
มีตัวเหี้ยอยู่ในยีนนี่แม่งเจ็บปวดเดียคือแม่งแบบตัวเหี้ยมันติดตัวมึงมาตั้งแต่เกิดความเหี้ยความระยำของมึงเนี่ย
อืม ไม่บริหารคอยแต่จะหาเงินทอนภาษีเอามากิน
คืองบประเบิกมาแต่ใช้เท่านี้แต่ว่าก็สร้างตัวเลขมันเมคตัวเลขกันได้อะเอออะไรพวกเนี้ย
อืม อืมสมมติค่ายาประมาณห้าล้านเมคประมาณยี่สิบล้านเลยโห
อืม นิดหน่อย
นิดหน่อยเงินทอนมึงสิบห้าล้านเลยนะ
เออ เออ
<laughs> มึงห่วงอะไรชีวิตคนไทยหรือผลกำไรจากวัคซีน
เนี่ยเห็นนะ
มึงยอมรับความผิดไม่ได้มึงบอกมึงจะไม่พ่ายมึงสู้อยู่กับใครมึงตอบกูทีคำถามง่ายๆบนกองซากศพของคนในชาติมึงบอกว่าไพร่
โอ้โหเหี้ยโหดว่ะขนลุกเลยเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่แขนยาวนี่ <laughs> บอกว่ากองซากศพเป็นแค่ไพ่คือมันไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความสำคัญ
เอาเรือดำน้ำให้พ่อมึงแดกไม่แน่มันอาจจะลดไข้ <laughs> ก็แค่ผู้ใหญ่เหี้ยๆเด็กมันถึงไม่ไหว้เฮ้ยจริงๆมันไม่น่าไหว้อ่ะมันไม่น่ายกมือไหว้อ่ะ
เหี้ยแต่ว่ายเลยทุกวันนี้แม่งด่าด้วยเหี้ย
อืมบังคับให้คนเคารพไม่เพ้อจริงๆคงทำไม่ได้อำนาจบังคับบัญชามาใช้ข้างนอกกูว่าไม่ใช่คืออำนาจบังคับบัญชาเนี่ยมันก็จะมีแบบในกองทัพมึงจะเอาอำนาจของมึงมาใช้กับคนที่ไม่ได้อยู่ในกองทัพกับมึงมันก็ไม่ใช่
กูไม่ใช่ลูกน้องมึงอะ
อืม
มึงเป็นนายกกับมึงเป็นลูกน้องกูด้วยเงินเดือนมันก็คือภาษีของประชาชนเพราะงั้นเราเป็นคนจ้างเขาก็ไปทำงาน
ใช่ เราถึงพูดได้ไงว่าเงินมาจากภาษีประชาชน
เราอำนาจบังคับบัญชามันควรจะอยู่ที่เราวะไม่ใช่กูคนเดียวนะหมายถึงประชาชนนะ
ไม่ อดีตมึงอาจจะไม่พอใจที่หลงตัวเองอยู่ในค่ายไม่สนชีวิตมนุษย์มึงเหมือนกับพูดมาจุติ
พูดผีอะพูดผี
อ่าอำนาจที่มีมันลวงตาพูดอีกก็ถูกอีกหน้ากากมึงหนาจัดไม่รู้กี่ครั้งที่ถูกฉีกแหมปิดทองหลังพระไปปิดหลังพ่อมึงสิ
ชอบแหมปิดทองหลังพระประชดแบบแดกแดกสัตว์อะ
รีเพจจ้ะรีเพจเขาก็ยังคงความรวยอยู่เด้อพยายามปีนขึ้นมาจากหลุมความจนใช้เงินเป็นบันไดทางที่รู้ไม่มั่นคง
นึกภาพเลยอยู่ในหลุมพยายามหาเงินเอามาต่อต่อต่อเพื่อปีนขึ้นไปแต่ว่าเงินน่ะมันก็มันไม่มั่นคงอยู่แล้วมันไม่ใช่อิฐเทปูนที่แบบจะแข็งแรงมันก็พร้อมจะพังทลายได้ตลอดเวลาเฮียเปรียบเทียบได้เห็นภาพ
อืม อืม พอทั้งตัวกูแม่งโดนผูกด้วยเงื่อนมันจนไม่สามารถที่จะขยับพร้อมที่จะฉุดเราจม
ไม่สามารถไปไหนได้คือคนที่เขาจนน่ะเขาก็ไม่รู้เขาจะทำอะไรจริงๆอ่ะ
ใช่นะตอนนี้นะจริงๆ
การศึกษาก็มีน้อยเงินก็มีน้อยรอบข้างมันก็เป็นแบบนั้นกันหมดอ่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ
มันก็ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะทำยังไงจะบอกว่าเขาไม่คิดถ้าเราเป็นเขาเราก็อาจจะคิดไม่ได้อะคือเราไม่สามารถพูดได้ถ้าเราไม่อยู่จุดนั้นอ่ะเออ
อืม เคยเห็นคลิปแจกของปะแจกของแจกข้าวแจกอาหารเขาวิ่งมากันเว้ยน้ำ
เอ อจริง
ไม่อยากเราดูไม่ได้เลยตอนที่เขานี่เราเลื่อนเลยเราสงสารอะเอาจริงพวกเราก็มีบริจาคด้วยแล้วก็ทำบุญให้ทางนู้นนู่นนี่นั่นเราไปไม่ได้เราก็ช่วยเราก็ช่วยโอนช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยนะคะเราอยากช่วยให้เต็มที่คนข้างบนเห็นเราดิ้นเราทนแต่เขาเลือกที่จะไม่ยื่นปล่อยเราทุกเราทม
โคตรอินเลยคือเราดูข่าวทุกวันเว้ยเราก็เห็นเรื่องพวกเนี้ยตลอดแล้วพอเนี่ยเขามาทำเป็นเพลงแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เราอินเพราะเราอินกับเพลงแบบนี้ไง
ยืนยิ้มเยาะเย้ยหยันทำทรงที่เห็นพวกเราพยายามจะหนีออกจากระบอบวิ่งออกจากรอบวังวนคือเห็นภาพ
เจ็บแค้นสัตว์อะ
มันยืนอยู่แล้วเราพยายามหนีออกจากระบอบพวกเนี้ยเราพยายามประท้วงเราพยายามแบบออกมาคอเอาอะได้อะไรอะ
พวกมึงวิ่งไปดิพวกมึงก็วิ่งไปดิ
เออข้างบนกินไวน์สบายใจส่วนพวกเราแม่งกินเนื้อกินเลือดตัวเอง
โอ้เหี้ย
กินเลือดกันเอง
ผมบอกเลยนะตอนที่ฟัง Repaze อะเอาจริงจับใจความไม่ค่อยได้เพราะว่าเขารัวคือบางทีมันคิดตามไม่ทันเราก็ต้องมาตั้งใจฟังท่อนต่อไปต่อต่อไปใช่ไหมพอมาอ่านอันนี้เนี่ยแม่งเคยดูเรื่องแพลตฟอร์มปะ
อืม มัน ใช่ ที่ข้าวเหลือลุงอืม
Netflix เออที่แบบกินมาตั้งแต่ข้างบนอะคนข้างล่างแม่งกินเลือดกินเนื้อกันเองเหลือแต่เหี้ยๆให้แดกอะ
กัดแย่งกันเพื่อเศษอาหารแม่งโยนเศษบุญให้เราสำนึกยำเกรงเศษบุญด้วยเขาทำแบบนี้ให้นะนี่นะต้องสำนึกบุญคุณนะนู่นนั่นแต่คือเศษบุญของเขามึงจะยอมทนให้เป็นไปตามกรรมเวรหรือมึงจะร่วมสู้ไปกับกูสู้เพื่อให้พังมัน
โอ้โหเหี้ยงั้นเลย เออ เออ
break มึงไม่ต้องตอบแต่จงแสดงให้ดูแล้วมาลุยกับกู It's time to change จริงๆพวกเราอาจจะไม่ได้ไปไปร่วมกับขบวนรถหรือว่ามีม็อบอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปแต่เราก็ส่งกำลังใจแล้วจริงๆการที่ทำคลิปของพวกเราอ่ะมันคือการที่เราบอกตรงๆแล้วว่าเราอยู่แบบไหนเออมีคนมาบอกเหมือนกันว่าพวกเราเป็นสลิมเว้ยทำเพื่อบังหน้าว่าเราไม่ใช่สลิมกูงงมาก
แล้วถ้าเกิดกูเป็นสลิ่มกูจะบังหน้าว่ากูไม่ใช่สลิ่มไปทำไม
โคตรงงอะคอมเมนต์นั้นอะเดี๋ยวมาแปะให้ดู
แล้วถ้าเกิดกูจะเป็นสลิ่มกูจะสร้างภาพทำไม
กูจะเออไม่รู้ <laughs> ทีบิ๊กนะคะกูพร้อมพีเพื่อนักดนตรีรุ่นน้องเพื่อปากท้องในวันที่มันไม่มีอันนี้เข้าใจเลยเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการนี้อยู่แล้วไง
เธอใช่ไหม
ใช่มาถึงละบูม <laughs> ผู้นำทำให้มึงเดือดร้อนแถมยังฟ้องว่าพวกเรามันไม่ดี
ผู้นำชอบโทษประชาชนเนี่ยผู้นำเราอะ
อย่างที่บอกคือไม่เคยเห็นเขาขอโทษใครเลยขอโทษ
เขาไม่เคยผิดอยู่แล้ว
เขาไม่เคยผิดใช่ห้ามศิลปินเรียกร้องเพราะเสียงสะท้อนพวกกูมันคงจะก้องดีเขาเอาไงเขาเอาไง
เพราะว่าเสียงของศิลปินมัน
ศิลปินดารา
มันดังกว่าไงมันก็เลยแบบก้องสะท้อนเยอะ
กรณีของ milli ใช่ปะที่ไปออก
อืมอืมมันคือการข่มขู่เว้ยจริงแล้วอ่ะการที่แบบเรียกเข้าไปไปคุยไปโดนปรับไปนู่นไปนี่มันก็คือการขู่ว่าพวกมึงอย่าทำตามเชือดไก่ให้ลิงดูอะไรเงี้ย
แต่ยิ่งทำแบบเนี้ยยิ่งเป็นการปลุกระดม
คือนึกออกว่าถ้าเกิดว่าเขาปล่อยให้ทุกให้ดาราแบบพูดแบบอิสระคนที่จะตามดาราแม่งเยอะมากๆแล้วทีเนี้ยมันก็จะคนเปลี่ยนข้างเยอะไงเขาก็เลยต้องทำแบบนี้ไงนั่นคือโคตรขี้โกงไงครับ
อืม ไอพวกเผ่ามังกรฟ้านี่ขี้โกงเก่งเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยโกงหมดทุกอย่างกล่องยังโกงกล่องเลือกตั้ง
คืนความสุขให้พี่น้องเพลงที่มึงร้องแม่งน่าสมเพชดีความอัปยศที่ประเทศมีไหลมึงมียศแม่งทุเรศดีพร้อมกับการกระทำที่บัดซบหน้าที่มึงควรไปลบไม่มีวันทำประเทศดี
เคยได้ยินคำนี้ไหมการจัดการอะไรต่างๆหรือ เอช อาร์ หรืออะไรเงี้ยน่าจะได้เคยได้ยินคำนี้ put the right man on the right job เลือกคนมาทำงานให้มันถูกกับประเภทของงานเป็นทหารมึงก็ไปทำหน้าที่ทหารไม่ต้องเสือกมาเป็นนายกคือมึง
อืม
Yes.
เป็นแล้วถ้ามันดีมันก็โอเคไงแต่มึงเป็นแล้วมันเหี้ยมึงก็ควรจะต้องยอมรับแล้วก็แล้วก็ลาออกแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมปะ
คนเรามันสามารถทำข้ามหน้าที่ได้แต่ถ้ามันทำให้ดีขึ้นอ่ะก็มีคนยอมรับถูกปะแต่นี่คือคุณไม่ดีเขาก็เลยไม่ยอมรับกันไง
ใช่ อดทนนะหน้าหน้าหน้าทนเพื่อที่แบบจะได้แดกต่อไปอีกแดกต่อไปอีกเงี้ย
อืม อืม กูร้องตะโกนแบบไม่ยอมตายยอมทิ้งทุกอย่างสิ่งที่กูมีเพื่อรอวันที่มึงนั้นชิบหายและผู้นำทั้งหลายพวกมึงต้องไม่ตายดีนี่เป็นการสาปสาปส่งเลยนะจำไว้ว่าคนกลางคืนไม่ได้ทำให้พ่อมึงตายความสุขที่อยากได้คืนไม่ใช่ปล่อยให้พวกกูตายกูอยากเต้นกินลำกินเพื่อให้พ่อแม่สบายกูขอให้พ่อมึงตายก่อนที่ศิลปะพวกกูกำลังจะตายอุ้ยมันมัน
อันนี้บูมน่าจะ
บูมอินอินใช่เพราะว่าบูมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วบูมใคร
อินมาก บูมก็เต้นกินลำกินเหมือนกันเนี่ย
ใช่เราเข้าใจเข้าใจหัวอกของคนที่แบบทำงานกลางคืนอะไรเงี้ยร้องเพลงใช่ไหมเป็นนักดนตรีศิลปินเขาก็ต้องมีคอนเสิร์ตเออเรื่องของบูมอะบูมก็ต้องมีการถ่ายแบบลำมันกระทบมากเลยนะคะทุกคนแล้วตอนนี้ที่ศิลปินแบบไปยืนถือป้ายนู่นนี่นั่นแต่บูมไม่ได้ตามข่าวว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะกระทบมากมันกระทบจริงและอีกอย่างพวกเราไม่เคยไปฆ่าคุณตายนะคุณไม่ต้องมาแบบว่ามาปิดปากพวกเราหรอก
จริงๆเรื่องเต้นกินลำกินอ่ะมันก็คือเรื่องจริงนะที่เขาก็เต้นกินลำกินแต่พอเวลาคนเอาคำนี้มาพูดอ่ะในความหมายที่เหยียดเนี่ยหาแดกแบบเต้นกินลำกินอะไรเงี้ยไม่ได้แบบใช้ความรู้ใช้ความสามารถแต่จริงๆแล้วมันมันก็เป็นศาสตร์
ในเชิงเหยียด
<laughs> มันเป็นความสามารถพิเศษนะมันไม่ใช่ใครก็จะทำได้คือมันไม่ใช่ความรู้ในทางด้านวิชาการแต่มันก็เป็นความสามารถเป็นศาสตร์อีกแบบนึงก็ไปดูถูกเขาไม่ได้นะ
ใช่โอเคต่อไปจิตสทูนะคะพวกมึงโยนความหวังเล่นเหมือนกับลูกค้าในระหว่างที่โยนหลายคนลงมาจากตึกสูงชันโยนคืนโยนวันบางคนให้ความเดียวดายโยนความตายลงจากคานพร้อมกับเชือกแขวนคอเนี้ยคือโยนความตายลงมาแล้วแบบเป็นเชือกแขวนคอแล้วโยนกูลงมาอะไรเงี้ยเออเหมือนให้ความหวังอะเดี๋ยวจะได้มาละเดี๋ยวจะวัคซีนจะเข้ามาแล้วนู่นนี่นั่นได้ดูข่าวนี้ป่ะที่แบบคนขอไม่ได้ไปรับอะส่วนคนไม่ได้ยุ่งอะไรด้วยไปเสือกไปรับอะ
ก็คือนั่นแหละนั่นแหละความตาย อืมอืม พวกนี้เขาเก่งนะทำให้คนด่าอะไรเงี้ยสร้างเรื่อง
เขาอ่านคอมเมนต์บ้างบอกว่า
เออนั่นสิคนพวกเนี้ยแม่งไม่รู้สึกอะไรหรอกสงสารลูกสงสารเมียใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงทุกวันเนี้ยคิดภาพว่าถ้าพ่อผมต้องโดนด่าทั้งประเทศอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูจะใช้ชีวิตยังไงเพื่อนกูก็ด่า
อืม อืม โยนคนทิ้งไว้ให้รอข้างสะพานลอยโยนประชาชนให้คอยตากฝนโยนหนทางรอดกองทิ้งเอาไว้กลางถนนโยนทุกๆเหตุผลเอาไว้ข้างทางก็จากที่เราเห็นข่าวกันเยอะๆเนาะอยู่ข้างทางกลางถนนแล้วหาว่ากูสร้างภาพกันอีก
แล้ว ใช้คำว่าโยนทุกบาร์
อืม เอาแต่โยนให้ประชาชนไม่ยอมรับผิดเอาแต่โยนให้กูอดทนไม่ยอมรับฟังข้อตำหนิเอาแต่โยนเอาแต่โยนเอาแต่โยนนี่คือเสียงตะโกนไหนมึงลองโยนให้พ่อมึงสิ
ชอบคำนี้ยังไงพ่องสินะจ๊ะพ่องสิอย่างเงี้ยโคตรชอบ
มีเพลงนะจ๊ะพ่อมึงสิใช่ปะนะจ๊ะพ่อมึงสิอีกคนเลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว
อ่ามาถึงท่อนพี่หลุยมีน้องคนหนึ่งทักมาบอกว่าพี่ทำ reaction เพลงนี้หน่อยผมให้พี่หลุย เอ็ม วี พี เลยครับตอนนั้นยังไม่ได้ฟัง
แต่พอมาฟังปุ๊บ
ก็ เอ็ม วี พี จริงๆคือเนื้อหามันเข้มข้นกันหมดแหละทุกคนแต่ของพี่หลุยเนี่ยคือเขาแบบ
<laughs> แต่จริง เอ็ม วี พี ทุกคนเลยนะ ใช่
flow แบบพ่อมึงซีพ่อมึงซีพ่อมึงซีแบบมันมีแบบความครีเอทีฟ
ก็คือด่า พ่อมึงเซ่พ่อมึงเซ่พ่อมึงเซ่ถ้ายังไม่รู้ตัวกูด่าพ่อมึงเด้
เป็น creative flow ไหมเป็น flow ที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นจังหวะสัดส่วนอะไรที่มันแบบ create ดีอะ
อืมคนตายกันทุกวันที่อะไรของมึงเนี่ยพ่อมึงเซพ่อมึงเซมึงเซยิ้มแย้มกันเหลือเกินยิ้มกับพ่อมึงสินะจ๊ะจ๊ะกับพ่อมึงเด็กกราบเรียนกราบเรียนพ่อมึงสิโง่มากทำไมไม่เงียบเอ๊ะ
อืม
คือได้ดู
กราบเรียนพ่อ <laughs> เลิกกราบแล้วคุณอะกราบมาเยอะแล้ว
อุ้ยเป๊ะเป๊ะคำพูดจังอะ
กูชอบมาก จำได้ตอนดูข่าวนะ
บูมกับบ่องแบบ
นี่กูนี่ตบขาเลยโอ้โห
บูมกับบ่องแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ช่วงนี้ชอบดูนี่มากโหนกระแสชอบดูพี่หนุ่มกรรชัยมากขยี้มากมันมีข่าวอันนึงอ่ะที่พ่อดาราโดนลงมาต่อยใช่ไหมแล้วแม่โดนตบแล้วก็ไปแจ้งความแล้วก็ตำรวจเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปออกสื่อนะเนี่ยพ่อเขายศใหญ่นู่นนี่นั่นเดี๋ยวแบบมีปัญหาเดี๋ยวคุณจะมีปัญหานะเขาก็มาออกพี่หนุ่มเว้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยตำรวจสอนอเนี้ยแนะนำว่าแบบนี้ว่าอย่ามาออกสื่อพี่หนุ่มพูดว่า
แทง อืม อ่า จะไม่อยากเป็นข่าว สอนอไหนครับ
สอนอไหนครับอ๋อโอเคนะครับสอนอนี้นะครับก็แนะนำมาแบบนี้นะสอนอนี้นะสอนอเขาขยี้เลย
จริงได้ดูวะ
<laughs> ชอบชอบสัตว์
อีสอนอนี้มึงโดนทัวร์ลงแน่โอเคอย่างเงี้ยต่อไปนะคะเนี่ยโง่มากทำไมไม่เงียบเอ๊ะคนตายห่าเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยคำคุยอะไรกันอยู่พูดแล้วขึ้นในเฮียกับคำแม่งทุกวันเลยเนี่ยจริงลิ้นพลิกลิ้นเปี้ยกัดกินพวกมึงกัดเก่งเด็กมึงพวกแม่งหัดเบ่งกฎเกณฑ์พวกมึงปรับเก่งประชาชนพวกมึงจับเก่งสาระเอง
คืออยู่ดีมึงจะปรับจะเปลี่ยนอะไรมึงทำได้เลยอ่ะ
เออ
มึงใช้อำนาจอย่างเดียวมาจับคนอย่างเดียวอ่ะลาลามาคอเอา
โดน
ก็โดนอีกแม่งยิ่งพูดแล้วแม่งยิ่งแบบแค้นนะมันเหี้ยไหมอ่ะมันคือการแบบกดขี่ปะถึงแม้เราจะไม่ได้โดนกับตัวแต่ก็เห็นคนอื่นโดนมันก็แค้นอ่ะเออ
แทนแทนพวกกูไม่มีหรอกสัมมาคารวะแจกมึงด้วยควยถ้ามึงอยากจะปะทะทำกูอดตายเสือกอยากได้คารวะเออ
เออ
คนนอนตายข้างถนนพูดมาได้ไทยชนะ
แทบจะทั่วทั้งประเทศนะคนที่เขาแบบหาเช้ากินค่ำทุกคนคือแม่งแทบจะอดตายกันหมดอยู่แล้วอะบนสุดเนี่ยไม่เห็นทำอะไรเลยไม่เห็นมีนโยบายไม่เห็นจะมีช่วยเหี้ยอะไรได้เลยแต่เสือกอยากจะให้พวกกูไหว้แม่ว่ายน้ำ
งงมาก เผ่ามังกรฟ้าเผ่ามังกรฟ้าจับเด็กจับนักร้องจับนักแสดงโกงบัตรโกงที่นั่งโกงคะแนนเปลี่ยนกฎเอาพวกพ้องขึ้นสแตนมึงมันเอาแต่พวกมึงมึงไม่เอาหรอกผู้แทนพ่อมึงเสพ่อมึงเสพ่อมึงเสตะโกนได้ทั้งวันด่ามึงพ่อมึงเสไม่ถนัดอยู่ค่ะพ่อมึงเสลาออกได้แล้วมั้งเพ่พอนงรจตกมบุมก็โพสคำนี้อยู่นะคะ
เออ แปลว่า
มีคนมาเมนว่าอะไรนะหัวนงอะไรสักอย่างหัวน้องเลยกูไม่ไหวแล้วกูจะไม่รอพ่อมึงเสพ่อมึงเสพ่อมึงเส เราก็ได้แต่แบบสบถเราก็ได้แต่ด่าเม้นเม้นด่าเขาไม่ได้เพราะเขาปิดเม้น
จริงไม่รู้จะต้องทำไง ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อย
เพลงนี้จบไปแล้วนะคะเพลงพวกนี้เราอยากให้ทุกคนมาฟังแล้วก็รู้สึกว่าความในใจของประชาชนคน
อยากให้ฟังแล้วก็คิดตามว่าเรื่องที่เขาพูดเนี่ยอันไหนจริงไม่จริงเราจะทำอะไรได้บ้าง
โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไป